เด็ดส้มโออยู่นะครับ แต่หูร้อน ไม่ใช่เห็นหรอใครเก่งหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้นี่ไงไม้อะ หาไม้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะสอยส้มโอกันนะนี่เห็นไหมครับ ไม่ถึงว่าเสียดายลูกใหญ่ๆข้างบนหรอก ทำไงดี สอยส้มโอไม่ได้ครับ ส่องไหนครับส่องไหน ส้มโอนะส้มโอ ถึงหรือยังเนี่ย ส้มโอเนี่ย ไม่กินหรอ เก็บก็ ใช้มือยื่นก็ถือ ไม่ถือ นี่อย่างนี้ก็ได้ นี่ สุกหรือยังเนี่ยฮะ กินได้เหรอฮะ ลองสุกยัง จะเอากี่ลูกอ่ะ บอกว่าหมดเลย หมดก็หมดอ่ะ พูดเองเองเอง โอ้ ตกเลย นี่นะครับ ลูกใหญ่ๆครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ขอให้กินได้ฮะ หน่อไม้ครับผมหน่อไม้เออ กองแล้วได้เป็นกองแล้ว หากินตามพื้นบ้านนะฮะไม่ต้องไปไกลฮะ ไม่ต้องไปตลาดนะครับ ไม่ต้องใช้เงินทองฮะ ใช้แรงก็พอฮะ กินได้มีลูกใหญ่มากเลยอยู่ข้างบน มันจะชนกับเราเปล่าขึ้นไป หนามเยอะเลย มีต้นเดียวเหรอส้มโอเนี่ย เดี๋ยวไปต่อนะครับ ไปต่อไปต่อหลังห้องน้ำนะครับ หลังห้องน้ำ